ในวันนั้นชาวยิวเอาหินขึ้นมา จะขว้างพระองค์ไป ด้วยความโกรธ พระเยซูตรัส ด้วยเสียงเบาๆทำไมท่านถึง จะขว้างเราไป เราทำกิจการดีจากพระบิดา แล้วทำไมท่านไม่เห็นความจริง พระบิดาอยู่ในเราและเราก็อยู่ในพระบิดา ท่านจงเชื่อในกิจการเหล่านี้ แล้วท่านจะเข้าใจ พระองค์เป็นพระเจ้า พวกเขาตอบและพูดเสียงดังท่านดูหมิ่นพระเจ้าเพราะท่านเป็นมนุษย์ แต่ตั้งตนเป็นพระเจ้า พระเยซูตรัสว่าเขียนไว้ในธรรมบัญญัติ ท่านทั้งหลายเป็นพระเจ้า และพระคัมภีร์จะลบล้างไม่ได้เราทำกิจการนี้จากพระบิดา แล้วทำไม ท่านไม่เห็นความจริง พระบิดาอยู่ในเราและเราก็อยู่ในพระบิดา ท่านจงเชื่อในกิจการเหล่านี้ แล้วท่านจะเข้าใจ พระองค์เป็นพระเจ้า ถ้าเราไม่ทำงาน ของพระบิดา ท่านไม่ต้องเชื่อเราเลย แต่ถ้าเราทำสิ่งนี้จงเชื่อในกิจการของเราเถิด พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำไปที่ที่ยอห์นเคยล้างบาป ประชาชนมาเฝ้าพระองค์พูดว่า ทุกสิ่งที่ยอห์นพูดเป็นจริง และหลายคนเชื่อในพระองค์ เราทำกิจการดีจากพระบิดา เราทำไมท่านไม่เห็นความจริง พระบิดาอยู่ในเราและเราก็อยู่ในพระบิดา ท่านจงเชื่อในกิจการเหล่านี้ แล้วท่านจะเข้าใจ พระองค์เป็นพระเจ้า พระบิดา สถิตในเราเราคือบุตรของพระเจ้า จงเชื่อในพระองค์และรับรู้ถึงในกิจการเหล่านี้ แล้วท่านจะเข้าใจ
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นอัครสาวก เวลานั้นชาวยิวหยิบก้อนหินขึ้นจะขว้างพระองค์อีก พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า เราได้แสดงกิจการที่ดีหลายอย่างจากพระบิดา แล้วท่านจะเอาก้อนหินขว้างเรา เพราะกิจการใดเล่า ชาวยิวตอบว่า พวกเราจะเอาหินขว้างท่าน ไม่ใช่เพราะกิจการที่ดี แต่เพราะท่านพูดดูหมิ่นพระเจ้า ท่านเป็นเพียงมนุษย์ แต่ตั้งตนเป็นพระเจ้า พระเยซูเจ้าตรัสว่า มีเขียนไว้ในธรรมบัญญัติของท่านทั้งหลายว่า เราได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายเป็นพระเจ้า พระคัมภีร์เรียกผู้รับพระวาจาของพระเจ้าว่าเป็นพระเจ้า และพระคัมภีร์จะลบล้างไม่ได้ พระบิดาทรงบันดาลให้เราศักดิ์สิทธิ์ และทรงส่งเรามาในโลก แล้วทำไมท่านทั้งหลายจึงกล่าวหาว่า เราพูดดูหมิ่นพระเจ้า เมื่อเราพูดว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้า ถ้าเราไม่ทำกิจการของพระบิดาของเรา ท่านก็อย่าเชื่อเราเลย แต่ถ้าเราทำ แม้ว่าท่านทั้งหลายไม่เชื่อเรา อย่างน้อยก็จงเชื่อในกิจการที่เราทำนั้นเถิด แล้วท่านจะรู้และเข้าใจว่าพระบิดาสถิตอยู่ในเรา และเราอยู่ในพระบิดา คนทั้งหลายพยายามจะจับกุมพระองค์อีก แต่พระองค์ทรงเลี่ยงพ้นจากเงื้อมมือของพวกเขาไปได้ พระองค์เสด็จข้ามแม่น้ำจอร์แดนอีกครั้งหนึ่ง กลับไปยังสถานที่ ซึ่งแต่ก่อนนั้นยอห์นได้ทำพิธีล้าง พระองค์ทรงพำนักอยู่ที่นั่น ประชาชนมาเฝ้าพระองค์ พูดว่ายอห์นไม่ได้ทำเครื่องหมายอัศจรรย์อะไรเลย แต่ทุกสิ่งที่ยอห์นกล่าวถึงชายคนนี้ก็เป็นความจริง และที่นั่นหลายคนเชื่อในพระองค์